วันเกิดหนูปีนี้พี่ขอให้หนูมีความสุขมากๆก็เข้าใจว่าวันเกิดหนูก็โหดูดิทำให้ต้องเยอะเนี่ย
วันเกิดใครวันเนี้ย เราไม่ได้เพิ่งคบกันนะเนี่ยจะมาจำวันเกิดไม่ได้อะ หนูถามว่าวันเกิดใคร มันไม่ใช่หนูเกิด11 กุมภาพันธ์ไม่ใช่เดือนนี้ พี่คิดดูดีๆนึกอีกทีนึงว่ามันใช่ไหม
โอเคผมกลับสวัสดีทุกคนชาว RAKHANG อ๋อตกใจไหมอะ <laughs> สะดุ้งเหรอ เอาไปโอเคผมกลับสวัสดีทุกคนชาว RAKHANG ด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้มีผมเบลจาก RAKHANG Channel นะครับทุกคนผมนะฮะคิดคอนเทนต์นี้มาเองนะครับเพื่อนจะมาแบบแกล้งคุณแฟนของผมเองนะครับนั่นคือน้องแพรนะครับทุกคนที่ติดตาม Facebook ของแพรน่าจะเห็นว่าตอนนี้แพรเขาไปรับปริญญาน้องไว้ก็คือเหมือนเขาแบบไปบ้านญาติไปพักหลายวันอะไรเงี้ยก็คือทำให้เราไม่ได้มีโอกาสอยู่ด้วยกันตอนนี้คือเขายังไม่กลับมาแต่กลับมาคืนนี้แหละผมก็เลยคิดไอเดียว่าวันนี้ผมจะลองมาทำคอนเทนต์แบบลองแกล้งจำวันเกิดเขาผิดดูแล้วก็แกล้งจัดงานวันเกิดให้เขาซะยิ่งใหญ่เฮ้ยจริงๆทุกคนจริงๆเป็นเรื่องความรู้สึกเลยนะผมว่าอยากจะดู reaction ของแพรเหมือนกันว่าถ้าเกิดเขาเห็นว่าผมจำวันเกิดเขาผิดแต่ผมอะดันจัดวันเกิดให้เขาซะยิ่งใหญ่แล้วก็เนรมิตตรงห้องตัดต่อตรงนี้นะครับผมเป็นแบบที่เซอร์ไพรส์วันเกิดและที่สำคัญนี่ผมเตรียมโป่งซื้อโป่งที่ Happy Birthday แล้วก็ที่สำคัญซื้อเค้กมาตอนนี้แช่ตู้เย็นอยู่ทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมจะมาให้ออสแล้วก็ให้น้องๆผมช่วยเนรมิตห้องนี้ให้เป็นแบบที่ที่จัดงานวันเกิดแล้วก็ที่เซอร์ไพรส์วันเกิดแพรจะมาดูกันว่าแพรจะโกรธผมหรือแพรจะดีใจก่อนจะไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับ RAKHANG นะครับ Let's go นี่คือทีมนักเป่าของเรานะครับทุกคนตอนนี้ทุกคนเสียงไม่มีแล้ว อะไรโอ้ทุกคนตอนนี้ทุกคนเป่ากันจะเต็มแล้วนะฮะให้ดูเพดานเต็มตรงไหนอะประมาณ10ลูกได้แล้วทุกคนตอนนี้ทุกคนกำลังแบบเป่ากันอย่างขมักเขม้นนะครับถามว่าขมักเขม้นยังไงนะฮะเดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับ เดี๋ยวดูบรรเจิดเตรียมหาตู้ตับใหญ่จัดไปเฮ้ย เดี๋ยว
ที่ของจริง
กูเพิ่งแปลงไปทุกคนมาถึงตอนนี้ทุกคนว่าแพรเขาจะงอนผมไหมไม่แน่
ไม่งอนหรอกมั้ง
ไม่หรอกเนาะ
ก็แค่จำผิด
แค่จำวันเกิดผิดอ่ะคนเรามันก็ต้องมีบ้างจำวันเกิดเมียผิดอ่ะโอ้โหเป็นเรื่องร้ายแรงมากเลยนะเดี๋ยวไปเจอไอทีตอนลูกโป่งเต็มหน้าร้านแล้วทุกคนเต็มหน้าร้าน
เต็มหน้าร้าน
Let's go ตอนนี้เราก็ได้ ทำการเซ็ตทุกสิ่งทุกอย่างไว้แล้วทุกคนกะว่าเราซื้อลูกโป่งมาถุงหนึ่งมันได้ประมาณ100 ลูกเรากะว่าห้องนี้มันเล็กๆกะมันคงเต็มเว้ยแต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ถึงคือตอนนี้ทีมงานที่เป่าของเราทุกคนหมดลมไปแล้วนะทุกคนเดี๋ยวผมจะเอาเค้กมาให้ดูว่าแบบผมคงทำเค้กมาให้เดี๋ยวรอแป๊บนึงข้างในเขียนไว้ว่า Happy Birthday แพรนี่เล่นใหญ่แบบใหญ่จริงๆเอาเป็นว่าไปดูคลิปนี้กันเมื่อแพรกลับมาเดี๋ยวผมลองโทรเช็คก่อนว่าแพรจะถึงไหนแล้วโอเคไป let's go ตอนนี้นะครับแพรโทรมาบอกกับผมว่าแพรกำลังจะถึงแล้วนะครับทีมงานของเรานะครับทุกคนนะครับคอยเซตจุดเทียนจุดอะไรไว้รอเลยครับจุดเทียนจุดธูปแพรเปิดประตูเข้ามาแล้วเบสเล่นเพลงเลยนะช่วยหน่อยพักกันร้องช่วยร้อง Happy Birthday ออสถ่ายแล้วก็ร้องให้พี่ด้วยนะ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday วันเกิดของหนูปีนี้พี่ขอให้หนูมีความสุขมากๆโอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยว วันเกิดหนูปีนี้พี่ขอให้หนูมีความสุขมากๆคิดสิ่งใดขอให้ส่งความมุ่งมั่นปรารถนาแล้วก็อยู่กับพี่เป็นนานๆ
เดี๋ยว
Happy birthday to you
อะไรอ่ะ
ตั้งใจทำให้ วันเซอร์ไพรส์วันเกิดไงเปล่า
วันเกิดใคร
ขอพรก่อนแน่ ของหนูไงเอาขอพรก่อน ขอพรสองมือขอพรก่อน
วันเกิดใคร
เอาก็ Happy Birthday แพรเนี่ยใครเล่าเร็ว
มันไม่ใช่มันเกิดหนู
เนี่ย วันเกิดหนูพี่มาจำ <laughs> วันเกิดหนูเอาเร็วเดี๋ยวมันเทียนมันละลายเอาดีๆอย่าเล่นอุตส่าห์ตั้งใจเดือนพฤศจิกาไง
เดือนนี้เดือนอะไร หนูเกิดเดือนอะไร
ก็เดือนพฤศจิกาวันที่2ก็ถูกแล้วนี่พี่ตั้งใจโอ้โหดูนี่เป่าลูกโป่งจนกรามนี่ฟ้าไอ้เบสออสช่วยกันเป่าลูกโป่งไอ้จ๊อบอีกคนนึงไปนอนแล้วไม่ไหวปวดกรามจัดเป่ากันจนแบบเห็นไหมนี่รอหนูก็จะกลับมาลูกโป่งเหี่ยวแห้งไป2 ลูกแล้วเนี่ยเร็ว
มันไม่ใช่วันเกิดหนูไง
อ้าว ใช่เดือนนี้ไงเดือนวันเกิดหนูอ่ะ
หนูเกิดเดือนกุมภา
โกหกแหละ มึงโทรไปบอกแพ้ไว้เนี่ยแกล้งไว้เนี่ยเอาดีๆ
อะไรเนี่ย
เอาก็ Happy Birthday หนูเนี่ยพี่ตั้งใจทำให้เลยเนี่ยโอ้โหซื้อนี่มา
มันใช่ไหมเนี่ย
โอ้โหหนูไม่อยู่พี่ตั้งใจกูรู้แล้วทุกคนเป่ากันตั้งใจมากเลยเอาเร็วเป่าเทียนก่อนเร็ว
วันเกิดหนู11 กุมภา
แน่ ใช่หรอ12 พฤศจิ
มันไม่ใช่วันเกิดหนู
วันเกิดหนูเนี่ยใครรู้ไหมบอกแพรแกล้งพี่เปล่าเอาดีๆออสเหรอ
วันเกิดใคร
วันเกิดหนูพี่จำได้ขึ้นใจวันเกิดหนูวันที่12พฤศจิกาวันนี้วันที่12เซอร์ไพรส์คนแรกเลย
ระหว่างพี่กับหนูใครจะจำวันเกิดตัวเองไม่ได้หนูเกิด 11 กุมภา
พี่อะจำได้ พี่ อ้าว11กุมภาที่ไหนแล้วก็ทุกๆปีพี่ก็เซอร์ไพรส์เนี่ยทุกๆปีพี่ก็ให้ตังค์พี่ก็จำได้อยู่นะว่าว่าวันนี้
จะดูบัตรประชาชนไหมว่ามันไม่ใช่วันเกิดหนูอะ
ไหนเล่ามาบัตรประชาชนมาดูซิล่ะอ้าวแล้วจัดวันเกิดให้ใครล่ะทีเนี้ย
วันเกิดใคร
วันเกิดหนูแหละโอ้โหใครจะมาตั้งใจทำให้อย่างนี้ถ้าจำผิดได้เนี่ยโอ้โหทำให้หมดเป็นเท่าไหร่เอ้าเปล่าเร็วๆอย่าทำงานก่อยทุกคนตั้งใจมากเลยเนี่ย
มันไม่ใช่วันเกิดหนู
วันเกิดหนูอย่ามาโกหกพี่อย่ามาเนียนแกล้งหรือเปล่า
มันไม่ใช่วันเกิดหนู
อ้าวถามจริง
วันเกิดหนู11 กุมภา
เอ้าพี่จำได้ว่ามันพฤศจิกาถามจริงใช่ปะเนี่ยแกล้งกูปะมึงอะไอออส
ไม่ได้แกล้ง
เอาดีๆ
เออ
แพรอย่าเนียนเอาดีๆพี่ไม่ตลก
หนูเนี่ยที่เป็นคนไม่ตลก
พี่ตั้งใจทำให้อย่ามาแกล้งเอาดีๆเอาแล้วมันจะไม่ใช่วันเกิดหนูได้ไงเราพี่จำได้พี่เป็นคนจัดเนี่ย
ก็มันไม่ใช่วันเกิดหนูไง พี่บ้าปะเนี่ยสมองดีอยู่ปะเนี่ย
ยิ้มหน่อยทียิ้มหน่อยที
มันไม่ใช่วันเกิดหนูไม่ใช่เรื่องตลกด้วย
อ้าว
หนูถึงถามได้ไงว่าวันเกิดใคร
เอาพี่จำได้ว่าวันเกิดหนูไม่ใช่หรอ
ก็มันไม่ใช่
เดือนพฤศจิกวันเกิดหนูไม่ใช่หรอ
จะมีใครจำวันเกิดตัวเองไม่ได้วันเกิดหนู11 กุมภาไม่ใช่พฤศจิกา
อ้าว
คบกันมากี่ปีแล้วเนี่ยจะมาจำวันเกิดไม่ได้พี่บ้าเปล่า
ไปจำวันเกิดใครมาเนี่ย
เรเซอร์ สวัสดีค่ะ
ประสาทกลับปะเนี่ย
เอาไม่ใช่หรอ
ไปจำวันเกิดใครมาเอาดีๆวันเกิดใครวันเนี้ย
ไม่รู้ก็เข้าใจว่าวันเกิดหนูก็โหดูดิทำให้ต้องเยอะเนี่ย
เราไม่ได้เพิ่งคบกันนะเนี่ยจะมาจำวันเกิดไม่ได้อะ
ไม่ใช่ก็โอ้โหก็ไม่ได้ว่าจำไม่ได้ก็ตั้งใจทำให้หมดเลยให้ทุกคนถ่ายให้ออสถ่ายให้ว่าจะจัดเซอร์ไพรส์เนี่ย
หนูถามว่าวันเกิดใคร
ตั้งใจไว้ว่าเซอร์ไพรส์วันเกิดหนู
มันไม่ใช่หนูเกิด11 กุมภาไม่ใช่เดือนนี้
แล้วเดื
พี่คิดดูดีๆนึกอีกทีนึงว่ามันใช่ไหม
อนนี้มันเป็นเดือนอะไรอ่ะพฤศจิกาใช่ไหม
ใช่เดือนพฤศจิกาไงมันไม่ใช่มันเกิดหนูไง
แล้วมันมีวันสำคัญอะไรอีก แล้วมีวันสำคัญอะไรอีก คิด มีวันสำคัญอะไรอีก
ลอยกระทง
เอาดีๆ เอาดีๆ
ลอยกระทง
เอาดีๆนึกดีๆดิเอ๊ะวันอะไรนะครบอะไรนะครบอะไรนะถ้าไม่ใช่วันเกิดอะวันที่มันคล้ายๆกับวันเกิดอะสำคัญมากเลยอะวันอะไรนะครบอะไรนะ เอาดี
ตายพี่
เฮ้ยเอาดีนึกดีๆเร็วๆวันอะไร
อะไรของพี่เนี่ยแล้วมันวันอะไร
ครบรอบ ครบรอบวันที่
ครบรอบอะไร
เท่าไหร่ครึ่งของ12คือวันที่
6แล้วมันใช่วันเกิดไหมล่ะ
ก็แกล้งไงก็แกล้งไงตั้งใจจัดให้ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ร้องไห้ทำไมอ่ะ
มันใช่วันเกิดไหม
ก็มันไม่ใช่วันเกิดแต่มันเป็นวันครบรอบมันก็เหมือนวันเกิดไหมเกิดที่เรามาเจอกันนี่เป็นไงเรียนไปอีกกูแก้ไขสถานการณ์ได้เป็นยังไงโอ้เป็นคนอื่นบ้านแตกไปแล้วเป็นไงทุกคนมันวันครบรอบใช่ไหมตั้งใจจัดเซอร์ไพรส์วันครบรอบให้แต่วันที่6อ่ะเราทำงานกันตลอดอ่ะเฉลยแล้วเฉลยแล้วอ่ะไม่อยากให้มันเครียดตึงไปมากกว่านี้แต่เริ่มเครียดจริงจังแล้วปกติแล้วอ่ะวันเกิดหนูพี่จำได้อันนี้
วันที่เท่าไหร่
วันที่11 ใช่วันที่11
เบ็ดไม่
ปกติแล้ววันที่11กุมภาแต่เดือนพฤศจิกาเป็นวันครบรอบเราที่เราแบบเจอกันฟีดกันครั้งแรก <laughs> เป็นวันที่เราเจอกันไงแต่มันเป็นวันที่6ถูกไหมทีนี้วันที่6อ่ะเราทำงานของลูกค้ากันเยอะมากแล้วพอมาวันที่10หนูก็ต้องเดินทางไปรับพ่อกับแม่แล้วก็ไปรับปริญญาน้องใช่ไหมมันก็เลยไม่มีโอกาสที่เราจะแบบมีเวลาแล้วเราทำบ้านอยู่ก็อยู่แต่ตรงนี้มันก็เลยไม่มีโอกาสไงปกติก็ไปกินอะไรกันกุ้งกินอะไรกันเรามีงานทำตลอดก็เลยอ่ะโอเคงั้นก็เดี๋ยวจัดหนูไปรับปริญญาน้องพอดีพี่ก็เลยอ่ะจัดให้
แล้ว แล้วทำไมต้องจัดวันเกิดด้วยอ่ะ
ก็อยากแกล้งก็อยากจะรู้ว่ารู้สึกยังไงแต่ก็รู้แล้วแหละว่าไม่ควรเล่นแบบนี้ <laughs> ทำก็คิดจริงจังสิ่งสำคัญกว่าไปกว่านั้นก็คือไม่อยากให้คลิปมันยาวแล้วให้หนูเปิดข้อความดูในไลน์นี่คือของขวัญวันเกิดจากพี่ไอ้ของขวัญวันเกิดของขวัญวันครบรอบ
เอาดีๆว่าวันเกิดใครวันเนี้ย
ไม่มีวันเกิดใครรู้แต่ตั้งใจทำเค้ก Happy Birthday เป่าโป่งปวด
แล้วก็เขียนชื่อหนูด้วยเนี่ยนะ
อ้าวก็จะได้รู้ก็จะแบบกะจะนี่เปิดชื่อคลิปมาบอกว่ายิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่แล้วแบบดูซื้อพ็อปซื้ออะไรมายิ่งใหญ่อลังการมากก็จะ
นี่มันเกิน สมองพี่มัน create เกิน
อ้าว
มัน create เกินไปอะทำเรื่องแกล้งจนแบบว่าเข้าสมองเข้าเส้นเลือดเข้าแบบไปใน
อ้าว
cerebrum หมดแล้วมั้งทุกอย่างมันเป็นเรื่องแกล้งหมดอะมันทำแต่เรื่องให้มันดีๆมั่งนี่เซอร์ไพรส์ก็เซอร์ไพรส์ดีๆมั่งนี่
และ เปิดดูในข้อความในไลน์และโชว์กล้อง
เป็นโรคแกล้งลิซึมมั้ง
อะไร ข้อความอะไร
เงิน
เท่าไหร่บอกเขาไป เท่าไหร่
100,000
ครบรอบครบรอบ Happy birthday
ไม่ใช่ มันเกิด
ชอบเป่า
ชอบ
ฮะชอบกระเป๋าแล้วก็เอาตังค์แล้วก็ตังค์คืนมา
ชอบ ไม่ ไม่
อ้าวพี่บอกให้ชอบเป่าชอบเป่าก็คือเป่าเค้กแล้วตังค์คืนพี่
ไม่ ไม่
ก็ไม่มีอะไรครับทุกคนก็คือคลิปนี้ก็คือแบบจะมาแบบว่าผมกับแพรก็ทำงานกันตลอดอะไรเงี้ยแล้วก็วันครบรอบอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยได้แบบจะมาแบบหวานๆเลยผมก็เขินเหมือนกันนะทุกคนช่วงนี้คือแบบ เมียเยอะด้วยเอาใจก็ไม่ถูกเยอะหลายคนจะแน่อันนี้หยอกอันนี้หยอกก็นะครับผมก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่พี่ตั้งใจ
ตั้งใจเกินจริง
ทำไมอ่ะ
ตั้งใจเป่าลูกโป่งไอ้เราเข้ามาตอนแรกก็นึกว่าวันเกิดใครวะวันเกิดออสเหรอวะแล้วออสไปจับกล้องทำไมวะ
จริงๆทุกคนจะนอนกันหมดแล้ว มุกเมื่อกี้ได้ผลอยู่นะเฮียเกือบลืมดีนะจำวันครบรอบได้แต่วันเกิดกูลืมจริงนะเอาเหรอหยอกหยอกแหมไม่ได้ยินมั้งบ่นอย่างเงี้ยไม่ได้ยินไม่ใช่หนังนั่นน่ะ
อะไร อะไร
โอเคครับทุกคนถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ RAKHANG ด้วยแล้วกันนะครับผมอยากมีคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับผมสำหรับวันนี้ Happy
ได้
โอเคได้ไหมหาได้ใช่ไหม
ต้องเป็น Happy Anniversary
Happy birthday and you anniversary. Let's go.